คำเตือน คลิปวิดีโอนี้มีเนื้อหาเฉพาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ปกครองควรให้คำแนะนำเด็กและเยาวชน
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเก้าอี้มุมห้อง จัดมาเล่าในวันนี้เราจะมาพบกับประสบการณ์ท่องนรกสวรรค์ของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งวัย สิบสอง ปี นั่นก็คือเด็กหญิงลัดดาอินทรวิจิตร ประสบการณ์การท่องนรกในครั้งนี้เกิดขึ้นขณะเธอยังเป็นเด็กไร้เดียงสา ไม่เคยศึกษาคัมภีร์หรืออะไรใดๆมาก่อน เด็กหญิงลัดดา อินทรวิจิตร พ่อและแม่ของเธอเป็นชาวจังหวัดสมุทรสาคร ชื่อนายยวน นางเติม โดยพ่อและแม่แท้ๆของเธอได้ยกเธอให้อยู่ในการดูแลของปู่กับย่า คือจ่าสิบตำรวจผาด และนางวงจูงใจ ซึ่งเป็นปู่และย่าที่เธอเคารพนับถือมาก ด้วยความที่ปู่กับย่าเป็นคนใจบุญสุนทาน เด็กหญิงลัดดาจึงได้รับการเลี้ยงดู อบรมสั่งสอน ให้รู้จักทำบุญทำทานอย่างเข้มงวด เธอต้องตื่นแต่เช้ามืด เพื่อช่วยปู่กับย่าหุงข้าว และไปจ่ายตลาด เพื่อนำมาจัดปรุงอาหารใส่บาตรพระ เมื่อเสร็จแล้วจึงนำไปถวายพระที่วัดประยุทธ์วงศาวาน ซึ่งเป็นวัดที่อยู่ใกล้บ้านของเธอ เมื่อกลับจากวัด เธอก็จะนำเอาอาหารมาให้กับสุนัขและแมว และนำเอาข้าวสารไปโปรยให้กับนกตามที่ต่างๆ จนพระและเณรซับหยอกว่าเธอคือเทพีข้าวแมว เมื่อเสร็จจากหน้าที่ประจำวัน เธอก็จะไปทำธุระอย่างอื่นได้ โดยเธอปฏิบัติเช่นนี้เป็นเวลาติดต่อกันเจ็ดปี นอกจากที่ย่าของเธอจะเข้มงวดเรื่องวินัยนั้นแล้ว คุณย่ายังมีความเข้มงวดในเรื่องมารยาทของเธอเป็นอย่างมาก ย่าของเธอสอนให้เธอนอบน้อมกับพระสงฆ์และผู้หลักผู้ใหญ่ เธอเป็นเด็กที่ขยันขันแข็งมาก ทั้งเรื่องงานครัวและกิจการของบ้าน ย่าของเธอได้แบ่งส่วนหนึ่งของบ้าน เป็นด้านที่ติดกับถนนเพื่อเปิดร้านเสริมสวย และฝึกอาชีพนี้ให้กับเธอ และเธอก็นับว่ามีฝีมือที่ดีเลย จึงทำให้เธอมีลูกค้าอย่างมากหน้าหลายตา และหากเทียบกับเด็กในวัยเดียวกันกับเธอ ก็นับว่าเธอเป็นเด็กที่มีความรับผิดชอบและเก่งเกินตัวเลยทีเดียว จนกระทั่งเวลา ห้านาฬิกา วันที่ ยี่สิบห้า เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ย่าของเธอรู้สึกผิดสังเกต เนื่องจากปกติเธอเป็นคนตื่นเช้ามาก แต่วันนี้เธอยังไม่เห็นหลานสาวตัวน้อยเลย จึงเดินไปดูและพบว่าเธอยังนอนหลับอยู่ไม่ตื่น ย่าของเธอพยายามปลุกทุกวิธี ไม่ว่าจะปลุกด้วยการเรียกหรือเขย่าตัวอย่างรุนแรง เธอก็นิ่งเฉยไร้การตอบกลับ และเมื่อย่าของเธอสัมผัสถูกตัวเธอก็พบว่า เนื้อหนังของเธอเย็นชืดและอ่อนปวกเปียก ย่าตกใจมากจึงปลุกสามีของเธอเพื่อช่วยกันมาดูหลาน หากแต่พวกเขาคลำชีพจรแล้ว ชีพจรก็ไม่เต้น ปู่ของเธอเอามืออังจมูกก็พบว่าไม่มีลมหายใจผ่านออกมาเลย จึงรีบส่งตัวหลานไปที่โรงพยาบาลศิริราชในทันที เมื่อถึงโรงพยาบาลนั้นแล้ว แพทย์ก็รับช่วงต่อเพื่อรักษาเธอต่อไป โดยมีปู่ของเธอและเพื่อนของปู่อยู่เฝ้าไข้หลาน จนเวลาผ่านไปช่วงเวลาประมาณ สิบนาฬิกา เด็กหญิงลัดดาจึงฟื้นขึ้น หลังจากเธอฟื้นขึ้น เธอร้องด้วยความกลัวว่า หนูกลัวแล้ว หนูกลัวแล้ว อย่าทำหนูเลย เธอพูดซ้ำไปมาอยู่หลายครั้ง และมีอาการสั่นด้วยความหวาดกลัว เมื่อปู่เธอเห็นปฏิกิริยาเช่นนั้นของหลาน จึงรีบลุกขึ้นไปปลอบใจหลาน ปู่อยู่นี่ลูก ไม่ต้องกลัวอะไร เธอหยุดร้องทันทีพร้อมลืมตาแล้วหลับไป เธอหายใจและหอบอย่างหนัก ตัวสั่นเทา เหมือนเธอพบเจอกับเรื่องที่น่ากลัวมาหมาดๆ เวลาประมาณ สิบห้านาฬิกา ต่อมาแพทย์ลงความเห็นว่าเธอดูปลอดภัยและน่าจะหายเป็นปกติแล้ว จึงอนุญาตให้เธอกลับบ้านได้ เพราะไม่มีอาการอะไรที่น่าเป็นห่วงอีก เมื่อกลับถึงบ้านแล้ว เด็กหญิงลัดดาได้เล่าประสบการณ์ในช่วงที่เธอหลับไม่ตื่น ให้แก่พระประหลัดสุพจน์คงเพียรธรรม คณะเก้าวัดประยูรวงศาวาส และปู่กับย่าของเธอฟังอย่างตื่นเต้น เด็กหญิงลัดดาเล่าว่าในขณะที่เธอหลับอยู่ในคืนวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ได้มีผู้ชายร่างใหญ่โต สี่ห้า คน ในมือพวกเขาถือกระบอง และบนหัวมีเขาสองเขา โพกผ้าสีแดง เข้ามาทางหน้าต่าง ตรงเข้ามาบีบคอเธอ แล้วอุ้มเธอออกไปทางหน้าต่าง เธอกล่าวว่า เธอพยายามตะโกนอย่างสุดเสียงเพื่อให้คนมาช่วย แต่กลับไม่มีใครได้ยินเสียงเธอเลย เมื่อพวกเขาอุ้มเธอออกมาแล้ว เธอถูกบังคับให้เดินตามทาง เป็นทางที่เธอไม่คุ้นเคย ไม่เคยผ่านมาก่อน ระหว่างทางมีต้นไม้ประหลาดขึ้นอยู่มากมาย ต้นไม้นั้นมีหนามแหลมคม มีชายหญิงเปลือยกายปีนป่ายยั้วเยี้ย บางคนถูกหนามของต้นนั้นแทงจนเลือดไหลโชกชุ่มร่างกาย หากคนไหนกลัวไม่ยอมขึ้นปีน ก็จะมีคนที่อยู่ข้างล่าง คอยเอาหอกแทงก้น เพื่อบังคับให้ปีนขึ้นไป และเมื่อปีนไปในที่สูงๆ ก็จะมีนกตัวใหญ่ปากแหลมคม บินมาจิก แล้วฉีกชิ้นเนื้อของพวกเขาออกเป็นชิ้นๆ เสียงร้องโอดครวญดังระงมเต็มไปหมด เธอถูกบังคับให้เดินต่อไป ระหว่างทางนั้น เธอเห็นหญิงชายทั้งหลาย ถูกมัดมือ ยืนเรียงกันอยู่ บนหัวมีกงจักร พัดเลือดไหลอาบ ศีรษะถูกตัดขาดกระเด็นอย่างน่าหวาดเสียว เธอแข็งใจถามคนที่คุมตัวเธอมาว่า ทำไมคนพวกนั้นถึงเป็นเช่นนี้ เธอก็ได้คำตอบกลับมาว่า เมื่อครั้งเป็นมนุษย์ เจ้าพวกนี้ทำผิดศีลกาเม เป็นคนเนรคุณและทารุณพ่อแม่ จึงถูกลงโทษเช่นนี้ เธอรู้สึกหวาดกลัวกับคำตอบที่ได้รับ พร้อมกับก้มหน้า เดินต่อไปจนพบศาลาหลังหนึ่ง ซึ่งมีหญิงสาวยืนอยู่หลายคน กำลังใช้มือกำผ้าอ้อม ทุบตัวเองจนเลือดไหล พวกเธอร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวด ผู้คุมบอกว่าผู้หญิงพวกนี้ทำบาปกรรมโดยการทำแท้ง รีดลูก และทารุณกรรมลูกเลี้ยงเมื่อชาติก่อน เธอเดินต่อไปเรื่อยๆ จนพบกับปู่แท้ๆของเธอ ชื่อนายวาด ถูกผูกมัดไว้โดยไม่ได้นุ่งผ้า มีน้ำเหลืองไหลเน่าเฟะตามตัว นายวาดบอกกับเธอว่าเมื่อครั้งที่ปู่ยังมีชีวิตอยู่ ปู่ได้รังแกคนและสัตว์อย่างมากมาย จึงถูกรับโทษทุกข์ทนทรมานอยู่เช่นนี้ เด็กหญิงลัดดาเธอพยายามจะช่วยปู่ของเธอ แต่ก็ไม่สามารถช่วยปู่เธอได้ เธอจำใจต้องเดินตามผู้คุมต่อไปอีก จนกระทั่งพบกับเจ๊กขายปลาที่ตลาดนกกระจอก เป็นตลาดข้างบ้านของเธอ เธอเห็นเขากำลังถูกมัดให้นอนอยู่กับที่ หัวนั้นถูกผ่าออกเป็นสองซีก ลำตัวซูบผอมมีแต่หนังหุ้มกระดูก เธอได้พบกระทะทองแดงใบใหญ่ที่มีน้ำเดือดพล่าน เธอเห็นผู้คนถูกต้มเคี่ยวอยู่หลายคน ส่งเสียงร้องเจ็บปวดทรมานอย่างน่าเวทนาอยู่ตลอด ตลอดสองทางเป็นทางลาดยาวมีภูเขายาวเหยียด ที่นั่นมีถ้ำเต็มไปหมด และในแต่ละห้องถ้ำมีผู้คนถูกทรมานด้วยวิธีการที่หลากหลายแตกต่างกันออกไป เด็กหญิงลัดดากล่าวว่าเมื่อเธอเดินพ้นจากแดนทรมานอันน่าสยดสยอง น่าหวาดเสียวไปแล้ว เธอเดินมาจนพบกับสถานที่สวยงามแห่งหนึ่ง เธอไม่รู้ว่าที่นี่คือที่ไหนกันแน่ หากแต่เธอเห็นมีสำรับจัดไว้อย่างดี อยู่สองฟากทาง ยาวเหยียดไปสุดสายตา ทั้งถาดและถ้วยชามล้วนทำด้วยทองคำทั้งหมด ผู้คุมถามกับเธอว่า หนูอยากกินไหม เธอตอบกลับอย่างไม่ลังเลทันทีว่าอยากกินค่ะ ผู้คุมพูดต่อว่า สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นของเธอทั้งสิ้น จำได้หรือไม่ว่าเธอได้ร่วมทำบุญกับปู่ย่าของเธอมาโดยตลอด หลังผู้คุมอนุญาตให้เธอกินสำรับที่ตั้งอยู่ได้ เธอจึงเปิดถ้วยชามที่ตั้งสำรับไว้ เธอเห็นอาหารแต่ละอย่าง ควันร้อน กลุ่นหอม และมีหน้าตาที่น่ารับประทานมาก จึงทานเสียจนอิ่มแปร่ แต่มีอยู่อย่างหนึ่งที่ไม่ร้อนคือน้ำส้มคั้น เธอดื่มทันทีโดยไม่รีรอ น้ำส้มนี้ช่างหวานชื่นใจนัก เมื่อเธอดื่มน้ำส้มหมด เธอได้พบข้าวสารในตุ่มแก้วเม็ดโต และงดงามเสียเหลือเกิน เธอหันไปรอบๆ เธอพบหัวเป็ดหัวไก่ ข้าวคลุกเนื้อปลาอยู่ในอ่างทองคำ เธอจำได้ทันทีว่าสิ่งของเหล่านี้คืออาหารที่เธอให้กับสุนัขและแมวนั่นเอง เมื่อเธอเดินพ้นจากสถานที่เก็บอาหารสำหรับทำบุญแล้ว เธอเดินมาจนเจอกำแพงใหญ่ ก็พบพระสงฆ์รูปหนึ่ง พระสงฆ์รูปนี้ใบหน้าเหมือนพระพุทธรูปที่บ้านที่เธอเคยกราบไหว้ พระท่านกล่าวกับผู้คุมว่าโยมจะพาเด็กคนนี้ไปไหนหรือ จงนำพาเขากลับไปที่บ้านเสียเถิด เอามาผิดตัวคนละคนกัน เพียงแต่มีชื่อที่เหมือนกัน พระท่านหันมาพูดกับเด็กหญิงลัดดาว่า จำไว้นะหนู ต่อไปนี้ความชั่วหรือการสร้างบาป อย่าได้กระทำมันเลย หลังจากนั้นพระท่านก็หายไป ผู้คุมจึงนำพาเธอขึ้นหลังนกบินไปบนอากาศ เพื่อส่งเธอกลับบ้าน เด็กหญิงลัดดาเล่าต่อว่า นกตัวนั้นเหมือนหงส์ที่วาดอยู่ตามวัด ระหว่างที่เธออยู่บนหลังนก เธอพบเห็นบ้านเรือนสวยงามอีกมากมาย ลอยอยู่กลางอากาศ และชายหญิงที่อาศัยอยู่ในบ้านเรือนนั้น ได้โบกมือให้แก่เด็กหญิงลัดดาพร้อมกล่าวว่า แล้วมาเที่ยวใหม่นะจ๊ะหนู เมื่อนกหงส์บินมาได้สักพัก ก็ล่อนลงหน้าบ้านเพื่อส่งเธอ ผู้คุมพูดขึ้นว่า เอ้า ถึงแล้ว ด้วยความกลัวว่าจะต้องกลับไปอยู่สถานที่นั้นอีก เด็กหญิงลัดดารีบลงจากหลังนกหงส์แล้ววิ่งเข้าบ้านอย่างรวดเร็วพร้อมตะโกนร้องว่า หนูกลัวแล้ว หนูกลัวแล้ว อย่าทำหนูเลย หลังจากนั้นภาพก็ตัดไป พร้อมกับที่เธอฟื้นขึ้นมาแล้วพบว่าตัวเองอยู่ในโรงพยาบาลไม่ใช่ที่บ้าน ตามที่ผู้คุมมาส่งเธอ นับว่าเป็นเรื่องที่สร้างความประหลาดใจให้ตัวเธอเองเป็นอย่างมาก จากประสบการณ์ท่องแดนนรกและสวรรค์ของเด็กหญิงลัดดา อินทรจิตนั้น หนังสือพิมพ์บางกอกไทม์ได้รับคำชี้แจงจากท่านพระครูปลัดสุพจน์ วัดประยูรวงศ์และปู่กับย่าของเธอว่า ก่อนจะเกิดเหตุประหลาดนี้ เด็กหญิงลัดดาไม่เคยมีอาการเจ็บป่วยมาก่อน และไม่เคยอ่านหนังสือมาลัยสูตร หนังสือเนมิราชชาดก หรือฟังพระเทศน์พระธรรมเกี่ยวกับนรกสวรรค์ จึงนับว่าเป็นเหตุการณ์ที่น่าอัศจรรย์มาก ซึ่งจากเรื่องราวที่เธอเล่ามานั้น มีข้อเท็จจริงตรงกับคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนาด้วย รวมถึงเหตุการณ์ต่างๆของเธอ น่าเชื่อถือ เพราะเธอเป็นเด็กที่ไม่เคยพูดความเท็จหรือพูดจาโกหกเหลวไหลมาก่อน สำหรับเรื่องราวที่จบลงไปแล้วนั้น ขอให้ทุกคนพิจารณาด้วยสติปัญญาให้ดีนะคะว่า มันเป็นความจริงหรือไม่ เราทุกคนล้วนเกิดแก่เจ็บตาย มีทุกข์ มีสุข ผันเวียนภพชาติ สิ่งที่ควรรู้คือทำอย่างไร เราจะได้เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในภพที่ดี ทุกคนมีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ ไม่พลาดกด ซับสไครบ์ นะคะ เราจะได้พบกันในคลิปต่อๆไป วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ